สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมคะ
สวัสดีค่ะ หมาสะดุ้งขึ้นมาเลย หมาตกใจ
หมาก็สบาย พี่ก็ดูสบาย ทำไมพี่ดูสบายกว่าหนูเยอะเลยอะทำไมหนูไม่มีอุปกรณ์สร้างความสบายแบบนี้บ้าง
พี่ พี่พูดจริงๆพี่แบบ
เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ เรื่องเราก็ง่ายๆ เราก็คุยกันแบบ
โมเมไม่ทำอย่างนี้กับพี่สิ
เอาเหรอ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  มันดูชิลมากเลยอะ
นี่ปาดอะ เราไม่ได้จะพูดกันเรื่องงานปาดวันนี้เราจะพูดกันเรื่องงานเท
โทษลูกโทษลูกตกใจ โอ้ยตายละ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะ มันมีคำถามเข้ามาหาสองพี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่า พี่คะ หนูยังต้องมีคลาสอยู่ไหมคะก็หนูโดนไอ้บ้าเนี่ยมันเทหนู
บางทีพวกพี่ก็ไม่แน่ใจว่าพี่เป็นสตรีมีคลาสหรือศิลานีนะ
มันก็มีมันไม่เชิงมารยาทหรอกเนาะแต่มันเป็นเหมือนวิธีการช่วยเป็นเหมือน survival skill เบาๆ เราต้องสวยก่อนข้อแรกคือเราต้องเราต้องไม่ใช่สวยในที่แบบว่างานงานพรุ่งนี้นัดหมอเลยค่ะเกาหลีไม่ใช่ก็ไม่ใช่เวอร์นั้น
เออ ใจเย็น
แต่คือหมายถึงน้องต้องแบบรักษาทรงตัวเองนิดนึง
ใช่ สิ่งที่น้องกำลังเป็นอยู่นั้น มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆ มันเป็นสิ่งที่มี
ยังไง
stage ของมัน มันมีขั้นตอนของมันในการที่เราเมื่อเราสูญเสียสิ่งที่เราแบบรักมากๆจริงๆ
อ่ะจริงๆเข้าใจ
แล้วถ้าเรามีสติเนี่ยมันก็จะผ่านไป
อ๋อ
มันก็จะค่อยๆผ่านไป แต่ถ้าเราไม่มีสติแล้วเรา pamper เราแบบ
ผ่านไปได้ด้วยดี ค่ะ
baby ตัวเอง โอ๊ยน่าฉันน่าสงสารที่สุดในโลกเลยอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ผ่านไป
<laughs>
มันก็จะนานมากเนาะ
จริง อันนี้เขาเรียกว่า stages of grieving a breakup ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ที่มาเป็นแบบ
ค่ะ
คือมันเหมือนมีการวิจัยมาแล้วก็บอกว่าเนี่ย มันเป็นขั้นตอนในการที่กว่าคนนึงจะจากที่จุดที่ถูกเทไปจนถึงจุดที่หายเนี่ย มันจะมีเรื่องราวประมาณอย่างนี้
ใช่ stage ของการฟูมฟาย เริ่มที่ stage แรกคือ
<laughs>
denial คือทันทีที่เราบอกว่าเราเลิกกันเถอะเราเข้ากันไม่ได้ทันใดนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบไม่จริง ไม่
เรายังรักกันอยู่ฉันรู้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะเปลี่ยนใจเราจะกลับมารักกันใหม่พรุ่งนี้
ไม่คือเอาจริงๆนะ มันเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วล่ะบางที โดยเฉพาะคนที่อาจจะคือเราไม่ได้ไม่ได้มาตัดสินความสัมพันธ์ที่ระยะเวลาของความสัมพันธ์นะ
อ่า
บางคนก็ชอบมีการแบบว่าเฮ้ยคบกันมานานก็เลยเสียใจมากกว่าปกติ คือจริงๆเราว่ามันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรื่องของเวลา
ไม่ไม่ไม่อืมอืม
แต่ว่า
ถูกถูก
เรื่องของการปฏิเสธความเป็นจริงเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอกับทุกเหตุการณ์ที่เราแบบเราผิดหวัง
ใช่
ไม่ใช่แค่เรื่องของการโดนเทอย่างเดียว
เพราะมันเป็นเรื่องของการ
ปกป้องตัวเอง
ปกป้องตัวเอง
ทีนี้พอ denial ปั๊บเนี่ย มันมักจะเกิด
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
เรื่องที่จะเกิดต่อก็คือ มันไม่จริงใช่ไหมอะบ้าเฮ้ยแบบเรายังโอเค คือไปวอลแวร์
โทรส่งไลน์หาเขาส่งไลน์รัวๆๆๆเอออ่านแล้วทำไมไม่ตอบ
เออ ทำไมไม่อ่าน อ่านแล้วทำไมไม่ตอบ บล็อกเบอร์เราเปล่าอะ
เออ
เนี่ยคือแบบเวิร์นเวิร์นเวิร์น
นี่มันไม่จริงใช่ป่ะ
จังหวะเวิร์นนะคะ
เออ
ขอไม่ให้เวิร์น
ฉันไม่ดีตรงไหนฉันทำอะไรผิดมันผิด
ตรงที่แกไลน์ไม่เลิกเนี่ยแหละ ตอนเนี้ยถ้าฉันจะถามเนาะถ้าจะเอาประเด็นตอนนี้เลยก็คือก็หยุดไลน์มะ
ก็ได้หยุดไลน์ก็ได้งั้นเดี๋ยวไปดักรอที่บ้าน
เอ้า
แล้วก็พอรถเขาจอดพ่อแม่เขานั่งอยู่ในบ้านเอาตัวเข้าไปขวางแล้วถาม มันเกิดอะไรขึ้น
พี่ที่พี่เอาละครเรื่องไหนมาวิเคราะห์จริงๆมันแบบอันเนี้ยต้องเรียกสติให้ตัวเองก่อนหรือดูง่ายๆเลยนะถ้ามันเลิกกับเราแล้วมันไปโพสต์รูปคนอื่นเนี่ยมันเรื่องจริงแล้วแก
เอาละแล้วละ จริงแก
ไม่หลอกแล้วเว้ยเฮ้ยจุดเนี้ยนะก็ต้องไปต่อละว่าจะยังไงซึ่งส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นก็คือการไปสต็อกคนใหม่
อืม เออ <laughs> Facebook มันมา
พิมพ์ง่ายๆเลยแก <laughs> คือแบบชื่อจริงชื่ออะไร
เออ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 
ทำงานที่ไหนหรอหน้าตาอย่างเงี้ยทำมาบอกว่าวะคือ
เออ
แล้วมันจะเป็นการสนทนาที่ vicious คือเป็นวังวังวนวังน้ำวนสายชนวนเชี่ยวมากแกโหเพลงบอกอายุไม่เอาไม่เอาออกมาจากการวิ่งวนเป็นหนูติดจั่นของตัวเองอยู่ในสถานที่กลมๆแบบนั้น
ใช่ อีกอันหนึ่งที่ไม่สวยเลยเรียกว่า
อืม
drunk and dial หรือ
เมาโท
เมาแล้วโทร
ตอนปกติแข็งแรงมากต่อหน้าเพื่อนแบบแก
ฉันไม่เป็นไร
ฉันไม่เป็นไรเว้ยฉันจะไม่พูดกับมันเว้ย
ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรโทรไลน์ไปค่ะเราไม่เป็นไรเราโอเคไม่ต้องห่วงเราเราไปต่อได้ตีสอง
เออ ตีสอง ทำไมอ่ะ เรามีตรงไหน เราก็คบกันมาดีอีนั่นมันมีอะไรดีอ้าวไปกันอย่างเรื่องก็ไปโตตอนตีสอง พี่แนะนำ
อย่าวางนะอย่าวาง
ว่า พี่แนะนำว่าถ้ารู้ตัวว่าจะเมาแล้วคลั่งให้เอาโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ไปให้คนอื่น
ไปให้คนอื่น บอกเพื่อนเลยว่าแกแก ฉันว่ามันไม่ไหวแล้วอะคือตอนเริ่มกึ่มๆเลยนะ
แต่ แต่พี่พูดจริงนะอกหักแล้วแบบโดนเทแล้วแล้วฟูมไฟก็ไม่สวยเมาไม่ช่วยนะเว้ยเหล้าไม่ใช่ทางแก้ปัญหา
เออจริงๆ จริงๆจริงๆ
กินเหล้าเมื่อไหร่พี่ไม่ได้ว่าแต่เวลาอกหักพยายามห่างๆมันไว้หน่อยเพราะว่าสติเรามันน้อยมากอยู่แล้ว
จริงๆจริงๆ
เนาะ
แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของของการที่จะทำอะไรที่มันดูแย่ด้วยนะมันเป็นเรื่องของความอันตรายของตัวเองเพราะว่าเราอยู่ในจุดที่เปราะบางไงถ้าสมมติน้องแบบงั้นกูเที่ยวแม่งเลยวันนี้
ใช่ เออ
ออกไปแล้วก็ตื่นแล้วก็เมาหยำเปนึกออกมะ
ฉันจะหาผู้คนใหม่ให้ได้ภายในตีหนึ่งนี่แหละ
แกอาจจะถูกเทซ้ำภายในแบบตีหนึ่งก็ได้
เออร้องไห้เสียใจได้โลกเข้าใจโลกเข้าใจว่าพี่เข้าใจว่าหนู
พี่ก็เคยพังมาก่อน
โดนพี่ก็เคยพัง
เออเออ
มาก่อนแต่แค่ไหนคือน่ารำคาญ
แค่เมื่อกี้แหละที่น่ารำคาญ
พี่คะแล้วรูปในมือถือหรือว่าเบอร์หรือไลน์อ่ะเราลบเลยไหมคะนั่นนี่เป็นเรื่องของการหลอกตัวเอง
เอาจริงๆนะพี่ว่าถ้าน้องยังไม่อยากลบอย่าทำด้วยความโกรธแล้วลบแล้วถ้ากลับไปแอดใหม่คือไม่สวยเลยโปมากสมมุติแบบอ๋องั้นจะ
พูดจริง ไม่สวย
unfol unfol
อันฟอนวะ
unfol unfollow นะคะที่ใครไม่เข้าใจ unfol เลย unfol เสร็จแล้ว request ใหม่ <laughs> โป๊ะมากไม่เอา
ตีสองตอนเมาวางสายใส่กูลบลบรูปเช้ามา recover ยังไงอะ
เช้าตื่นมา <laughs> ทางกลับไม่ถูกคือ
นั่นคุณเอ้ย
ทำได้ต่อเมื่อมีสติครบถ้วนแล้วว่ารู้สึกว่ามันจบแล้วจริงๆแล้วอยากจะ delete
พูดจริงๆถ้าเรา move on แล้วจริงๆ
อืม
ให้มีรูปให้มีเบอร์
ให้มีอะไร
ไม่มีปัญหา
ก็ไม่มีประโยชน์
และการลบ ไม่ได้ช่วยให้คุณตัดใจได้ ลบของที่อยู่ในมือถือกับลบของที่อยู่ในใจ
คนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกันนะลูกอ่ะ
จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาให้ดีก่อนพี่ว่าจริงๆแล้วโซเชียลมีเดียพักเลย
เออ
ในช่วงที่ล้มเนี่ยพักเลย
พักเลย
ไม่ต้องไปพยายามหากำลังใจจากโซเชียลมีเดียเพราะว่าเหมือนที่พี่บอกว่าเหตุการณ์อะไรก็สู้ๆนะ <laughs> มะเร็งก็สู้ๆนะผัวเลิกก็
ซื่อๆนะ ซื่อๆนะ
สู้ๆนะ พ่อตาตายแม่ยายป่วยก็สู้ๆนะ
ซื่อๆนะมันเป็นคำที่โคตรแบบ
generic
ไม่ได้มีความหมายที่แท้ทรูใดๆ
พี่ว่าอยู่กับคนที่เป็นมนุษย์จริงๆที่เป็นเพื่อนเป็นครอบครัวหรือเป็นใครที่สามารถให้กำลังใจและให้สติได้จริงๆถูกถูกถูกไม่ใช่แบบแก
อ่า อ่า เพื่อนก็ต้องเลือกเพื่อนด้วยนะช่วงเนี้ย เพื่อน
ฉันว่านะเอาเลยนะหรือเอาแม่งเลยอะไรเงี้ยแบบเอานั่นก็ไม่ไม่ช่วยเพื่อนในทางที่ดีส่วนอีประเภทแบบร้องไปเถอะ
เออเออดีก็ไม่ไหว
ร้องออกมาก็ไม่ไหวคือต้องเลือกมนุษย์ที่แบบนูโทรจริงๆอ่ะตรงกลางมากๆอ่ะข้อสองอุ้ย
ข้อสอง ช่วงต่อรอง bargaining ไม่ใช่การต่อราคาไม่ได้ไปซื้อของที่ตลาดนัด
ต่อรองนี่น่ากลัว
bargaining นี่คือเป็นช่วงที่เราจะไม่มีศักดิ์ศรีในชีวีนี้เหลืออยู่ เขาผิดไปแล้วเขารู้แล้วเขายอมรับทุกอย่างเลยขอโอกาสให้เขาแก้ตัวได้ไหมเขาจะไม่ทำอีกแล้ว
เรารู้นะว่าเธอไปมีคนอื่นเราขอโทษเอ้า
มึงผิดอะไรเขาผิด
เข้าใจใช่ไหม เดี๋ยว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 เอาใหม่ คือเข้าใจใช่ไหมมันมีนะพี่ เราไม่ดีใช่ไหม
มึงขอโทษอะไรเขาเขาไปมีคนอื่นไง
เพราะเราไม่ดี เราเป็นแฟนที่ไม่ดีเธอเลยต้องไปมีคนอื่นใช่ไหมเราขอโทษ
ตรรกะมันจะผิดไปหมดเลยในในใน stage เนี้ย
ใช่ จังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ยอมทุกอย่างเพื่อให้ได้คืนมา
คือเราจะเป็นเศษผงอยู่ที่ตีนเขาอะจริง
จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกอะถ้าเกิดมันไม่ใช่ความผิดของน้องน้องก็ไม่ต้องไปพยายามแบบง้องอนด้วยการที่แบบฉันผิดเอง
แล้วก็จะกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองทำไมทำไมวันนั้นเราไม่ทำแบบนี้ทำไม ทำไมอะ
มันดูแย่มันดูแบบมันดูแบบ
ภาพสุดท้ายที่เขาจำเราเออมันจนนี่คือจนตรอก
มันดูจนตรอกอะ
stage จนตรอก
จริงๆจะแต่จนตรอก
จริงไม่เหลืออะไรละเอาละเหมือนแบบเหลือผู้ชายคนเดียวในโลกแล้วตอนเนี้ย
ทีนี้ หลังจากที่ง้องอนต่อรองทุกอย่างแล้ว
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จเข้าสู่ stage สามพี่ <laughs> ทำกูใช่ไหมได้
ได้
<laughs> ได้กูเกลียดคำว่าได้นี้จังเลยอะแบบ
ได้ โกรธ
แก้แค้นประจานโพสต์รูปโพสต์ข้อความด่าทอ
stage เนี้ยอยู่ในโซเชียลมีเดียนะมันมาก
ใช่ใช่ โอ้โห
มันมาก
คือดูแล้วจูซี่มาก
มันสำหรับคนอื่นมาก
มันเป็นแบบก็เนี่ยแหละคือดราม่า
ใช่ stage ดราม่า
นี่เลยคือคำว่า คำว่าดราม่าที่เราเสพกันในในในสื่อเนี่ยแหละ
เวลาเพื่อนไปเจอแล้วส่งรูปผู้กับผู้หญิงใหม่มาให้แล้วเราก็โพสต์ลง ไอ จี และ Facebook และแท็กคนชั่วสมควรแล้วที่มันจะได้กัน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนไทยเพื่อนไทย แก แกแกรูปที่ส่งมาไม่
ทาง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 
ไม่ชัด ไม่ชัดไม่ชัดขออีกมุมขออีกมุม
<laughs> อีเพื่อนเนี่ยแหละตัวดี
<laughs> ใช่บางทีฉันบอกแล้วบางทีเราต้องเลือกเพื่อนด้วย
ในบางช่วง ถูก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 
นะ ทีนี้ประเด็นคือที่ไม่สวยอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เราจะต้องดึงสติกลับมาก็คือเวลาที่เราอยู่กับเพื่อน
อืม
โลกทั้งโลกอ่ะเราเข้าใจว่าความทุกข์ของเราอ่ะมันใหญ่หลวง
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าเราจะเอาตัวเองไปเป็นศูนย์กลางจักรวาลในทุกที่ที่เราไปเช่น
อืม
เขานัดเพื่อนนัดกินข้าวคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ทุกครั้งต้องดึงกลับมาเรื่องตัวเองแก
อืม
แกว่าเขาไม่รักฉันจริงๆเหรอวะ
อืม
แกว่าเขาไปตั้งแต่ตอนนั้นปะวะแกว่าฉันทำผิดใช่ปะวะอย่างเงี้ยพูดวนอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปไปเราไปคุยกันเรื่องอื่นเลยว่า
อืม วนวนวน
แต่แก
เฮ้ยแกว่า ผ่านไปได้ไม่ถึงห้านาทีเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แล้วช่วงที่เขาพูดกันเรื่องอื่นอีกนี่ก็นั่ง
ยังคงคิดยังคง pondering อยู่
อืมอืม
<laughs> ไม่ pondering นึกออกใช่ไหมเอาจริงๆนะเพื่อนเนี่ยในหน้าที่ของเพื่อนในวงสนทนาเราคิดว่าก็ต้องมีเพื่อนที่พยายามจะปลอบใจพยายามจะช่วยแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องมาอุ้มชูเราไปตลอด
ใช่ ความทุกข์เขาความทุกข์เรามันคนละเรื่องกันนะ
ถูกถูกถูกนะ
บางคนอ้าวพอเพื่อนไม่สนใจด่าเพื่อนอีก
อืม
โกรธเขาอีก
นี่ไง anger สุดๆ anger กับทุกคนทุกฝ่าย
anger anger กับทุกอย่างอ่ะโกรธเสร็จเป็นไงหมดแรง
หมดแรง
เข้าช่วงหดหู่
เฮ้ยเราไม่ได้มองว่าเรื่องหดหู่เป็นเรื่องตลกนะเอาจริงๆแล้วหดหู่หรือซึมเศร้าเป็นคนละเรื่องกัน
ใช่
เรื่องของโรคซึมเศร้าเราไม่มีความรู้เราไม่พูดถึงแล้วกัน
แต่จริงๆนะคือสังเกตดิเวลาที่เราอกหักอะช่วงกลางวันเราไม่ค่อยเป็นไร
จริง
มันจะมาเมื่อฟ้ามืดฟ้ามืดปุ๊บมันจะ
พี่
<laughs>
ใจจะขาด
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรานอน
อืม
มันจะจบแล้วเมื่อเช้า มันก็จะโอเคใหม่
เอาจริงๆอย่างน้อยอ่ะคุณจะมีแรง
ใช่
คือเอาจริงๆนะคะหลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบการนอนเนี่ยอะไรหลายคนรู้แหละว่ามันสำคัญแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันสำคัญขนาดไหนสำหรับสายบิวตี้
อ่า
บอกเลยว่าการนอนนั้นซ่อมทุกอย่าง
ถูก
ทุกอย่างจริงๆตั้งแต่หนังหน้าที่เหี่ยตั้งแต่เจ็บคอป่วยไข้กล้ามเนื้อไม่สบายตัวอะไรต่างๆถ้านอนถูกสุขลักษณะนะเช้าวันรุ่งขึ้นมันจะเหมือนสวรรค์เลยคุณจริงคือมัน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 เปลี่ยนชีวิตได้
อืม ใช่ ในสายธรรมะเขาบอกเลยว่านอนถ้านอนทุกอย่างจะดีที่ล่าสุดของโอปราห์วินฟรีที่เขาพูดกันน่ะเขาบอกเลยว่าวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดไม่ว่าปัญหานั้นจะคืออะไรก็ตามให้นอนให้ได้แปดชั่วโมงอย่างต่ำ
นะ ค่ะ เฮ้ยเปรี้ยว
เปรียวนี่คือสิ่งที่เกิดนี่คือทฤษฎีที่เกิดขึ้นจริงๆจ้า
ปัญหาอีกอย่างอันอันนี้เรื่องเกี่ยวกับการนอนนี่เราวิเคราะห์การนอนแล้วนะเดี๋ยวเราจะเข้าสปอนเซอร์เราบอกง่ายๆอย่างนี้เลยเราไม่ซีเรียสเราเราเรากันเองเดี๋ยวนี้เนี่ยกฎหมายที่อเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าต้องต้อง
ใช่
disclosure ตัวเองนะไม่งั้นผิดกฎหมายนะ
เออ
เออเรามีสปอนเซอร์คลิปนี้
ขายของค่ะ
โอเคเราจะบอกว่าเรื่องของสุขอนามัยของอุปกรณ์ในการนอนเนี่ยสำหรับเราเองนะเรายกมือบอกอันนี้เราเนี่ยได้รับที่นอนหมอนมุ้งเนี่ยต่อมาจากพี่เราจากการย้ายห้องคือพี่เราแต่งงาน
อืม
และเราอ่ะก็ไปยึดห้องพี่เรา
อ่า
เราก็ไปสวมรอยต่อเลยเพราะว่าเราเราเหมือนมีตังเนาะแต่เราไม่มีตังเราก็แบบ
<laughs>
เราก็เราก็แบบเอ้ยไม่ต้องซื้อฟูกใหม่หรอกไม่ต้องซื้อหมอนใหม่หรอกมีอะไรก็นอนนอนไปมาค้นพบว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องเรื่องหลังและเรื่องการปวดคอเพราะว่าชีวิตจริงเนี่ยนั่งอยู่หน้าคอมอยู่แล้วและแถมยังไปนอนแล้วไปนอนไม่สบายเพราะฉะนั้นก็เลยมีปัญหาเรื่องการนอนไปเลย
หลัง คอ อ่า ค่ะ
คือตื่นมาเนี่ยแล้วรู้สึกเหนื่อยแล้วตั้งแต่แรกยังไม่ทันต้องรอเคลียร์ปัญหาผู้ชายเทอ่ะ
จริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงเนี่ยการเลือกผลิตภัณฑ์ที่จะมาแบบช่วย support ตอนนอนให้มันดีที่สุดเนี่ยเสียไปเหอะอย่าเสียน้อยเสียยาก
พูดจริงๆจริงๆแล้วเราอยู่บนเตียงเนี่ยแปดชั่วโมงอย่างต่ำไม่ควรประหยัดควรจะดูแลให้มันและต้องเปลี่ยนนะคุณมันต้องเปลี่ยน เจ็ดปีแปดปีคุณต้องเปลี่ยนแล้วนะ
จริงจริงจริงนี่แหละที่เราบอกไงว่าที่นอนพี่เราและหมอนพี่เราเนี่ยคือยุบเป็นทรงพี่เราเข้าใจใช่ปะ
<laughs> เข้าใจ
แล้วเราก็ยังจะไปทู่ซีต่อไปว่าเฮ้ยแกไม่เป็นไรหรอกมันก็แค่ที่นอนเปาวะแต่พอมาค้นพบว่าอ้าวร่างแต่ละคนก็ไม่เท่ากันหมอนเธอหมอนฉันจริงๆต้องแบบบางทีต้องแบบควรจะควรจะถักปลอกหมอนแล้วเขียนตัวย่อไว้เลยอ่ะเข้าใจใช่ป่ะวะนี่ของฉันเองนี่ของเธออะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ได้ไม่ได้ ไม่เหมือนกัน หมอนสำคัญมาก จริง หมอนสำคัญมากเพราะว่ามันดิวกับก้านสมองเราคุณมันอยู่กับก้านสมองเรา
เออว่ะ ก้านสมองไม่มีอะไรนะคะมีอันเดียว
เอาละค่ะในเรื่องของหมอนที่เราจะพูดนี้
มายืมหน่อย
ไม่ยืดฉันห่วงมาก
ทำไมวะ
ฉันรักมากแกมันดีมาก
โอเคขอบคุณมาก
มันคือหมอนสิ่งนี้ค่ะ เอ้า
รอรอรออ๋อไม่ใช่อย่างนี้ใช่
อันนี้คือ Delicia Masterpiece Pillow
จริงๆ
นะอันนี้พูดจริงอันนี้แบบคือได้ลองมาแล้วได้ลองแบบว่าได้ลอง กอดแล้วจะเป็นสภาพนี้
อืม
คือเวลาที่เรานอนยากอ่ะเครื่องนอนจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานอนง่ายขึ้นซึ่งหมอนอันเนี้ยอ้าว
อืม พูดไปเลยนะ อืม
เธอ
อืมอ๋อ
เรียกว่ามันจะช่วยให้เรานอนหลับสนิทและนอนได้ยาวมากขึ้นกว่าเดิม
มันมันมีทฤษฎีหลายอย่างเรื่องหมอนถูกไหมพี่เวลาเราไปอ่านเนี่ยต้องหมอนแข็งๆต้องหมอนนุ่มๆต้อง
อ่ะ ต้องหมอนนุ่มๆ หรือว่าจะเป็นหมอนที่เป็น memory foam ที่จะจำรูปกะโหลกเราไว้ คุณขา
เออเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลือกแล้วมะ
สิ่งนี้มี สิ่งนี้มีครบดิฉันเปิดให้ดู
เออ เออเราอยากเห็น
เพราะว่าอันนี้เมื่อกี้เขาเปิดให้ดิฉันดูดิฉัน ตะลึงมาก
เออ
นางมีสามชั้นนางมีทุกอย่าง
มาเป็นแบบนี้เอามามามา
นางมีส่วนที่ firm นางมีส่วนที่
อืม
soft
อืม
และนางมี memory foam จ้ะเอ
เออว่ะ เออดีอ่ะ
อ สิ่งนี้เรียกว่า Numa Foam ซึ่งเป็นแบบเรียกว่าเป็น Memory Foam แบบใหม่มีความยืดหยุ่นสูงแล้วก็คืนตัวได้เร็วไม่ใช่ว่า
อืม อื
จมแล้วจมเลยไม่ใช่อันนี้นางคืนตัวได้เร็วแล้วเวลามันไปมันก็เป็นสามชั้น
ม ไม่เราคือเนี่ยสังเกตนะขนาดเมื่อกี้เราเราทำมันอย่างนี้ใช่ปะเราย่นมันเข้ามาใช่ปะตอน
อ่าอ่า อ่า
มันกลับมาว่ะเออดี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 
มันฟูกับทรงเดิมการที่หมอนฟูกับทรงเดิมได้นี่มันคือแบบที่สุดพูดจริงมันจะนุ่มฟูไม่ยวบแบนเพราะว่าหมอนบางทียวบแบนอยู่งั้นยวบเลยยวบแล้วยวบเลยยวบ
ชอบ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  พี่เป็นปะ รู้ ยาวยาวยาวเนาะ
นี่ตรวจ ดี เอ็น เอ รูปกะโหลกฉันได้จากหมอนเลยนะบางอันอะ
อืมอืมเฮ้ยดีอ่ะ
ซึ่งแบบพอมันยวบแล้วมันจะยวบไปเรื่อยๆพอยวบไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นการที่แบบว่าการการคอและการสมองเรามันต้องรับน้ำหนักเยอะ
ชอบ อืมนะคะ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาผลิตจากเส้นใยอีลาสตานำเข้ามาจากอังกฤษเธอฟังก็ดูดีดูเป็นการนอนที่เป็นผู้ดีมาก
มาจากอังกฤษ นะคะ ก็ เขาเป็นสปอนเซอร์ของเราแหละเนาะเขาน่ารักเขามาสปอนเซอร์สตรีมีคลาส
อืม เธอแต่พวกฉันก็เลือกไง
แต่เราเลือกของนะ
เราเลือกของไงประเด็น
เหมือนเวลาพี่รีวิวเครื่องสำอางอะลูกพี่ไม่ใช้พี่ก็ไม่บอกว่าดี
เออ ใช่ใช่
เนาะแต่อันเนี้ยคือพี่แบบพี่พี่กำลังพี่กำลังอยากได้
พี่คิดว่าพี่จะ
พี่รู้สึกว่าพี่ต้องโดน
ถ้าคุณเป็นพวกแบบว่า เออนอนตอนคืนนอนตื่นเช้ามาเอาต้องเอาแขนอะนึกออกปะแบบแขนเอาเข้าไปอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อที่จะให้แขนอะเพิ่มเพิ่ม
หนุนเข้าไปอีกเออเออ
เพิ่มความอะไรสักอย่าง คือหมอนมันไม่เหลือเนื้อแล้วอะ
ไม่เหลือไม่เหลือแย่
คือนอนหนุนผ้าผ้าปูที่นอนอะไรอย่างงี้ไปก็ได้มา
แซดไม่เอาแบบนั้นนอกเหนือจากนั้นใครที่เป็นภูมิแพ้นะคะอันนี้เรามีคนรอบกายที่เป็นภูมิแพ้เยอะมาก
ฉันชอบคำนี้มาก หมอนนี้ไม่เอื้อต่อการอาศัยของไรฝุ่น ฟังอีกครั้งหนึ่งหมอนนี้ไม่เอื้อต่อการอาศัยของไรฝุ่น
ไม่นี้ไม่เอื้อต่อการอาศัยของไรฝุ่น
แก
และมันซักเครื่องได้
เออ
ฉันชอบฉันชอบหมอนซักเครื่องได้
แล้ว ใช่
ดีดีดี
อ่ะมีแถมมีแถมกระเป๋าเธอ
เดี๋ยวนะนี่คือเวลามาจะมาหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็อ๋อสูญญามา
มาอย่างนี้ สุญญามาเธอ
สูญญากาศประหยัดที่มา
ใช่ แล้วบางทีแบบถ้าสมมติว่าเราเดินทางไกลเราก็เก็บไว้ในนี้ก่อนได้
โอเค เออเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวไปลองกันดูเขาบอกว่าถ้าเกิดนอนใบเนี้ยพี่ลืมหมอนใบอื่นไปเลย
ไม่ เออ แต่จริง
เอาล่ะก็ขอเบิกตังค์ล่วงหน้าเลยค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะหนูจะซื้อหมอนลูกค้า
แก ฉันพูดจริงๆงานที่เขาเป็นสปอนเซอร์ก็ไม่ได้แปลว่าฉันจะไม่เสียเงินนะ
จริงๆเราเราเป็นพวกที่โดนสิงก่อนใครได้ไวที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จริงเอาล่ะคุณ ถ้าอยากได้เครื่องมือในการช่วยให้เราผ่านวันเวลาที่เลวร้ายไปได้ เริ่ม สั่งซื้อกันได้เลยเริ่มจากที่
นั่น ก็ง่ายๆนะคะไป add ไลน์นะคะเดลิเซียนั่นเองสั่งไปเลยไปพูดคุยกับเขาแอดเดลิเซีย
at Delicia ถ้าอ่าแต่ถ้าเป็น
นะคะ
Facebook ก็เป็น Delicia Thailand
เข้าไปอ่านข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเผื่อสองพี่บอกไม่หมดว่า
จ้ะ
Memory Foam และสรรพสิ่งต่างๆมันคืออะไรบ้างในนั้นก็จะมีข้อมูลอยู่หรือโทร
ใช่
call center ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะก็ลองกันดูแล้วกันนะคะวันนี้ก็เราแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะในชีวิตชะนีโดนเทอะ
ค่ะ เออ
มันมีเรื่องต้องซ่อมอยู่หลายๆอย่างแล้วอะอย่างน้อยก็ขอให้เรื่องของการพักผ่อนการนอนหลับเนี่ยมันมันช่วยให้คุณแบบเหมือนชาร์จแบตตัวเองให้มามีแรงตื่นขึ้นมาสู้กับสภาพปัญหาอันนี้จริงๆเราว่ามันมันสามารถไปไปใช้ได้กับทุกปัญหาในชีวิตนะไม่ใช่แค่เรื่องปัญหาความรักอย่างเดียวถ้าชีวิตมันแบบไม่โอเคมากๆเนี่ยช่วงเวลาหนึ่งที่มันจะแบบซ่อมทุกอย่างได้ดีที่สุดคือการพักผ่อนจริงๆ
มันยาก ใช่ อืม อ่ะสุดท้ายหลังจากที่เราผ่าน
อืม
stage
ตางๆ
ว่งวงวานทั้งหลายมาแล้ว มันจะมาถึง stage นี้ถ้าคุณมีสติกับตัวเองมากพอ stage สุดท้ายคือการยอมรับ
เออ acceptance
จ้ะ acceptance ยอมรับ
เนาะ acceptance นะคะเป็นการยอมรับนะคะซึ่งพอเวลาเรายอมรับได้แล้วเนี่ยพี่ว่าจุดที่ยอมรับแล้วไม่ใช่แค่แบบเออก็ช่างมันเถอะแกแล้วก็แบบช่างมันผ่านไปควรจะกลับมาย้อนดูว่ามันมีอะไรที่เราทำผิดไปไหม
อืม
มีอะไรที่ผิดพลาดคือเราคิดว่าความโชคดีของการยอมรับแล้วเนี่ยคือเราไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมกับเรื่องทั้งหมดนั้นมากขนาดเท่าตอนช่วงแรกๆแล้วล่ะเรามีความเป็นจริงอยู่แล้วเรากลับสู่ความเป็นจริงแล้วพอเราพักผ่อนจนเรามีสติแล้วนั้นลองเอามันมาทวนดูว่าอย่างที่บอกบางทีมันไม่ใช่ความผิดของน้อง
ใช่ อืม ใช่ อืม อืม
บางทีผู้มันชั่ว
ไม่ต้องขอโทษ
ก็ไม่ต้องขอโทษ
เออบางทีเราก็ต้องยอมรับว่าคนมันไม่ดีพอ
เออถูก ก็ก็ยอมรับไปหรือถ้าเป็นความผิดของตัวเองตัวเองทำผิดจริงๆจนก่อให้เกิดการเลิกกันก็ควรจะเอามายอมรับก็ก็แก้ไขตัวเองเท่านั้นเองอืม
เออ ใช่ แม่ชีสันสนีบอกไว้บอกว่าเวลาเจอปัญหาอะไรให้เราดึงตัวเองมาเป็นผู้ดูอย่าเป็นผู้เล่นเหมือนในสนามบอลน่ะ
อืม เออ เออ
บางทีเราเป็นผู้เล่นคลุกวงในตีกันอยู่เราจะเห็นแต่ภาพข้างหน้าเราจะไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วภาพใหญ่อะ
มันเป็นยังไงบ้าง
มันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นบางทีดึงตัวเองขึ้นมาเป็นผู้ดูนั่งบนอัฒจันทร์บ้างนะลูกนะอย่าอยู่แต่ในสนาม
เออ คือเราว่าจริงๆมันมันมันแล้วแต่พี่สองคนก็จะขอไม่ไปตัดสินละกันว่าน้องมีเวลานานแค่ไหนแต่เอาเอาเป็นว่าฟื้นตัวให้ได้เร็วที่สุดเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อใครคือถ้าเราตั้งหลักได้เร็วที่สุดแล้วเรารู้ว่าเราทำอะไรผิดไปหรือมันเป็นความผิดของใครไม่โทษโดยไม่โทษกันนะ
อ่า อ่า ใช่ อืม ไม่โทษกัน
คือดูจากความเป็นจริงแล้วแบบพ้นมาได้เนี่ยน้องจะเรียนรู้อะไรอีกเยอะคือเรารู้สึกว่าในความสัมพันธ์ปัจจุบันของเราสองคนน่ะเราพังมาก่อนเราถึงมาเจอของดีถูกปะ
อุ้ยคลืนคลืนคลืนเลยล่ะ
คือมันต้องผิดก่อนจะถูกอะหลายๆเรื่องจริงๆแล้วเรามองว่าบางทีอะพอความสัมพันธ์มันจบลงอะมันเป็นช่วงเวลาที่มันจะทำให้เราอะได้มาย้อนดูตัวเองนะ
อืม อืม ใช่
ว่าเออเราเป็นยังไงบ้างแล้วก็เป็นเวลาที่ดีมากโดยไม่ต้องรอปีใหม่ที่จะอยู่ดีๆมาหนึ่งสองสามฉันอยากจะมีแบบไม่ต้องรอ
เออเออเออ
New Year Resolution
ไม่ต้อง
สามารถปรับเปลี่ยนและซ่อมร่างซ่อมตนซ่อมสุขภาพจิตซ่อมทุกอย่างได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ใช่แต่ในขณะเดียวกันอะไรที่มากไปก็ไม่ดีอย่างเช่นฉันจะโทรมฉันจะทำให้เขาเห็นว่าฉันไม่มีทางไปอันนั้นก็ไม่ดีหรือบางทีคิดว่าฉันจะสวยให้เขาเสียดายแก
แล้วเขาไม่เสียดาย <laughs> ทำยังไงอะพี่
เขาไม่ เขาไม่เสียดายหรอก ฉันพูดจริงพวกเราอะต่อให้สวยไงเขาก็ไม่เสียดาย
เออถ้าเกิดมันจะไม่เสียดายอะถ้าเขาไปเขาก็ไป
ถ้าเขาไปแล้วอ่ะเขาก็ไม่เสียดายเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปโทรมไม่ต้องไปสวยเพื่อคนอื่นถ้าอยากสวยให้สวยให้ตัวเองสวยด้วยตัวของเรามีความสุขให้ร่างกายเราดีแล้วจบไม่ต้องไปแคร์ว่าเมื่อเราเป็นอย่างนี้แล้วเขาจะคิดยังไงเขาจะเสียดายไหมไม่ต้องเสียเวลา
อืม ถูก อืม
เนาะไม่ต้องให้คนอื่นมันมามีอิทธิพลกับชีวิตเรามากขนาดนั้นสวยก็สวยให้ตัวเราอ่ะ
จริงๆ เอาล่ะเราก็มาถึงช่วงท้ายแล้วก่อนอื่นอะตั้งพนมมือค่ะขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายมาได้
น่ารักจัง เราต้องล้มตัวลงแล้วรู้สึกสบาย
ค่ะคือสิ่งนี้นะคะคุณอ่ะ
แบบนี้ นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็ไปพูดคุยกันได้นะคะกับประเด็นของเราเดี๋ยวพี่สองพี่คิดว่าสองพี่ควรจะต้องรีบกลับมาไลฟ์แล้วล่ะท่าทาง
เออต้องไลฟ์เราต้องไลฟ์ละ
เราไม่ได้ไลฟ์กันนานแล้วเนาะ เราต้องพูดคุยกันสักนิดนึงยังไงก็
ได้ได้
มาฝากติดตามไว้ด้วยนะคะอ่ะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ